ครับมื้อนี้ลูกค้าเพิ่นเอามาให้ เซตระบบให้นะครับ แล้วก็ มาจัด Martin รุ่น สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นตัวท็อปหรือว่าเป็น Power Amp กำลังนิยมในตอนนี้เลยนะครับ ในเซตนะครับ สี่คูณสองนะครับอ่า เซตสี่คูณสองนะครับ เดี๋ยวตู้ลำโพงไพ่เบิ้งนะครับ Power Power Amp นะครับมื้อนี้ลูกค้าก็นำมาจัดเลยนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วน เครื่องปรุงนะครับก็เป็น อี คิว มีอ่า อี คิว ของ Tada นะครับในรุ่น สองสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็คอร์ด คอร์ดรุ่น ซี อี สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้ในระบบ สอง ทางนะครับ เป็นคอร์ดสามทาง แต่เลนสองทางนะครับผม แล้วก็ไมค์ลอยวันนี้นะครับ เป็นอของ Microtech นะครับ รุ่น เอ็ม ที สามสาม ดี นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอล นะครับผม แล้วก็พร้อมด้วยมิกเซอร์ของ Tada นะครับ ในรุ่น Fancy แปด นะครับ อันนี้มี แปด ช่องนะครับ แล้วก็กลอง rack นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเล่นในระบบ สอง ทางนะครับ แล้วก็จะสายสัญญาณกับทางร้านนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็ หนึ่ง สอง เป็น sub bass นะครับ สาม สี่ เป็นกลางแหลม นะครับเล่นในระบบ สอง ทางนะครับ อ่าเฮาสิเป็น สาม สี่ เป็นเบสก็ได้นะครับ หรือว่า หนึ่ง สอง เป็นกลางแหลมนะครับ สวิตช์โหมดด้านหลังนะครับ ก็เล่นเป็นสเตอร์นะครับ เล่นบายพาสแล้วก็ความแรงของสัญญาณก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม แล้วก็มาเบิ่งตู้ลำโพงครับผม ตู้ลำโพงนะครับ อันนี้เป็นตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ ตู้ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นดอกของ เอ็น พี อี นะครับ ดอกโค้งรอนะครับ อ่า อันนี้เป็นไม้ particle นะครับ สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ตะแกรงฉีกพ่นด้วยสีระเบิด นะครับ เป็นของค่ายเทพซาว นะครับผม อันนี้เป็นตู้แฝดนะครับ เป็นตู้แฝดหรือว่าเป็นตู้ double นะครับ ตู้หนึ่งมีสองดอกนะครับ อันนี้ใส่ใน channel ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ channel ที่สองนะครับ แล้วก็สาม สี่นะครับ ทางลูกค้าจัดมาอันนี้ก็คือ สองคูณสอง นะครับ สองคูณสองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็เล่นอันที่สามฝั่งหนึ่งเล่นอันที่สี่นะครับผม โอ้ยอาจสิสับสนนะครับผมผมกับสับสนคือกัน <laughs> นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ถือว่าสี่ channel จบเลยพอดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเปิดทดสอบ ทดลองเบิ่งนะครับ ว่าสิกระหึ่มซ้ำใด นะครับผม อ่า อันนี้เล่นในระบบสองทางนะครับ อ่า volume นะครับสามสี่เป็นกลางแหลมขึ้นนะครับ โอ้แต่ว่ากลางแหลมตัวนี้สุดยอดเลยครับ
ป่าไฟกระสีหัวใจเบาๆ เมื่อยามมื้อเช้ามันคงผ่อนคลาย
ตอนนี้เปิดเฉพาะกลางแหลมนะครับ สัญญาณมาดีมากนะครับ
วันที่หนึ่งที่กุมภาใจจำลงเชียร์ท่าผู้ถือหลอกไปมาและสู่กัน
ตอนนี้เปิดได้กลางแหลมครับเอามาฟัง sub bass ครับบัดนี้
พิกคนละเขาแล้วคุยกันแค่วันกับความพิงคนรักตั้งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาวจะเดินแก่พอหันนั้นแน่ใครหัวใจพี่โมไม่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดงจิตของพี่สบายดงจิตละของพี่สบายถึงเป็นตะนายหมายจะก็ยอมต้องมาได้สิล้นมาได้ที่พ้นละจอดจับบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะทาจะหล่นโลกเห็นดิ
โอ้เสียงกลางแหลมสุดยอดครับ
ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไปสี่คักคักสี่คนคักคักแม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวังสี่สบดอสี่คนสบดอกุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงพา วันไหนก็ช่างเจ้าจงเกินมา
โอ้สุดยอดครับกลางแหลมนะครับ ดอก นะครับ ดอกกลางสิบสองนิ้วนี่เป็นของกิฟนะครับ เป็นของกิฟโครงเหลืองนะครับ แล้วก็แหลมเป็นหัวจรวดนะครับ โอ้เสียงกลางสุดยอดมากครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็ เอาคลิปมาฝากพี่ฝาก ต่อน้องนะครับ ผมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าลูกค้าสนใจอยากสั่งซื้อ power amp นะครับกระโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆเดี๋ยวจะมาลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ